สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกว่านสี่ทิศมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์2นะคะจำนวน4เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ27เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้ง2ด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นเรียงเส้นริบบิ้นทั้ง4เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปที่ความยาวนะคะ9เซนติเมตรค่ะ พับลงไปเลยค่ะ แล้วก็วางลงไปค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่1เป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับเอาเส้นที่2นะคะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบน เอามาคล้องเส้นที่1ต่อมาค่ะ3จับตรงรอยพับนะคะ เอาปลายริบบิ้นที่สั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่4จับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่1มาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆนะคะ กางออกค่ะ รวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้พับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ สอดผ่านเส้นที่1ไปค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะพลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างให้เราสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายนะคะ สอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นบนนะคะ ให้พับกลับลงมา หลังจากนั้นให้เราบิดปลายริบบิ้นมาทางขวา สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกมาทางซ้าย ดึงออกมาค่ะ ต่อมาก็เป็นเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นนะคะ มาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ปลายริบบิ้นจะชี้ออกมาทางซ้าย ดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวานะคะ แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวานะคะแล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาแม่เหมียวเริ่มเส้นที่อยู่จากทางซ้าย เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เราก็จับริบบิ้นนะคะพาดเฉียงลงมานะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ หรือใต้ล่างเส้นนี้ สอดลงไปค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เส้นที่เราจะทำเส้นต่อมาก็คือเส้นที่อยู่จากทางซ้าย เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เราก็ จับริบบิ้นพาดเฉียงลงมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ม้วนเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้หรือใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เอาขึ้นไป พาดเฉียงลงมานะคะ ทาง พาดเฉียงลงมาแบบนี้ แล้วก็ม้วนเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐาน ดึงเส้นริบบิ้นออกมา เส้นสุดท้ายเนี่ยแม่เหมียวขอทำเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็เนี่ยค่ะ ดึงให้กระชับเนี่ยค่ะ แล้วก็คลายปลายริบบิ้นออกมานะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาให้พลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนให้สอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ